ช่อง Tam Jai To Day ฉู่หลิวเยว่ เซียนเทพสวรรค์ ตอนที่ 233 บางอย่างเกิดขึ้นกับเขา ประโยคแรกขององค์รัชทายาทถามคำถามนี้โดยไม่คาดคิดใบหน้าของจักรพรรดินีดูไม่น่าดูเล็กน้อยชูเซียนหมินก็ก้มหน้าเพื่อซ่อนอารมณ์ทั้งหมดในดวงตาของนาง จักรพรรดินีตบแขนองค์รัชทายาทอย่างเบามือ จินเอ๋อเจ้าเพิ่งฟื้นมาตอนนี้ร่างกายยังอ่อนแออยู่เรื่องนั้นค่อยว่ากันทีหลัง องค์รัชทายาทตกตะลึงเล็กน้อยอันที่จริงเขาเพิ่งฟื้นตัวได้ฟังสิ่งที่อาจารย์จั่วหลงและเสด็จแม่ของเขาพูดแม้ว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าเกิดอันใดขึ้นแต่เขาได้ยินที่ท่านแม่พูดอยู่กับได้ชัดเจนอาจารย์จั่วหลง เหิงจิ่งชั่ว พิษเย็นทั้งเจ็ด ฉู่หลิวเยว่ ดูท่าทีของเสด็จแม่ก็แสดงว่าที่พูดไปนี่เรื่องจริง ชั่วขณะหนึ่งองค์รัชทายาทมีความรู้สึกผสมปนเปกันอยู่ในใจคำเชิญถึงฉู่หลิวเยว่ถูกปฏิเสธก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่ามันยากมากสำหรับเขาแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าในช่วงเวลาที่เขาตกอยู่ในอันตรายฉู่หลิวเยว่จะยังคงช่วยเหลือเขาให้รอด ถ้าไม่ใช่เพราะนางชีวิตของเขาทั้งหมดคงจบสิ้นแล้วรูปลักษณ์ที่เย็นชาของแม่นางปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาอีกครั้งด้วยเหตุผลบางอย่างความโกรธที่เคยขุ่นเคืองก็หายไป แทนที่ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนอย่างอธิบายไม่ถูก นางแตกต่างจากคนอื่นจริงๆเขาอดไม่ได้ที่จะจับแขนของจักรพรรดินีแน่นพร้อมกับพูดอย่างเร่งรีบ เสด็จแม่ลูกมีอันใดจะขอโปรดกรุณาให้ลูกด้วยจักรพรรดินีตกตะลึง หลงจิ้นเป็นองค์รัชทายาทมาหลายปีแล้วทำให้ไม่ค่อยได้พูดกับนางด้วยน้ำเสียงอ้อนเช่นนี้เพราะเป็นลูกของนางเองเลยตัดใจไม่ลง เสียงของนางเบาลงมาก จิ้นเอ๋อระหว่างแม่กับลูกจะขออันใดหรือเพียงแค่พูดในสิ่งที่อยากได้มา องค์รัชทายาทมองไปที่นางพูดออกมาคำต่อคำลูกคิดที่อยากจะแต่งงานกับฉู่หลิวเยว่ในฐานะพระชายา รอยยิ้มบนใบหน้าของจักรพรรดินีหยุดนิ่งทันทีชูเซียนหมิ่นรีบเงยหน้าขึ้นแต่ก็ต้องก้มหน้าลงทันทีทำได้เพียงแอบคว้าแขนเสื้อและกระชับมันให้แน่น เสียงของจักรพรรดินีเย็นชาเล็กน้อย จิ้นเอ๋อ เจ้ายังเป็นแค่อยู่จิตใจของเจ้าก็ไม่มีสติที่ยังคิดไม่รอบคอบหายแล้วค่อยคุยกัน จักรพรรดินีพูดจบก็ลุกออกไปทันที อย่างใดก็ตามองค์รัชทายาทยืนยันคำเดิม เสด็จแม่ลูกตัดสินใจแล้วถ้าท่านแม่ไม่ยอม ดังนั้นลูกจะไปทูลขอเสด็จพ่อ เจ้าบ้าไปแล้ว ในที่สุดจักรพรรดินีก็อดไม่ได้ ทันใดนั้นนางก็ขึ้นเสียง อย่าลืมตัวตนของเจ้า เจ้าคือองค์รัชทายาท ในฐานะองค์รัชทายาทเขาจะคืนคำได้อย่างใด ก่อนหน้านี้ฉู่หลิวเยว่เป็นคนไร้ค่านางจึงยกเลิกสัญญาการแต่งงานแม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนแต่ก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลองค์รัชทายาทจะถูกปรนนิบัติโดยคนไร้ค่าได้อย่างใด แต่ตอนนี้องค์รัชทายาทพูดจริงๆว่าเขาต้องการแต่งงานกับฉู่หลิวเยว่อีกครั้ง คนอื่นจะคิดอย่างใด องค์จักรพรรดิจะทรงคิดอย่างใด มันน่าขำยิ่งนัก แต่องค์รัชทายาทดูเหมือนจะไม่ฟังเลยกัดฟันกรอด ลูกรักนางคนเดียวถ้าลูกขอแต่งงานไม่ได้ลูกก็จะไม่แต่งงานกับใครอีก นี่เจ้าจักรพรรดินีเกือบจะเป็นลม ฉู่หลิวเยว่นางมีดีอย่างใด มีหญิงสวยดีๆมากมายในโลกนี้จู่ๆองค์รัชทายาทจะหมกมุ่นอยู่กับนางด้วยเหตุใด ฉู่หลิวเยว่ให้ความปีติยินดีแบบไหนที่นางให้องค์รัชทายาท แต่เมื่อเห็นท่าทีเด็ดเดี่ยวขององค์รัชทายาทจักรพรรดินีก็ทำได้แต่คิดอยู่ในใจจึงทำเพียงเอ่ยว่า ให้เจ้าคิดเรื่องนี้อีกครั้งอย่างน้อยที่สุดเราต้องรอจนกว่างานสมาคมเยาวชนนี้จบลงเสียก่อน องค์รัชทายาทรู้ดีว่าการขออย่างไม่เต็มใจนั้นมันมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงไม่บังคับในเวลานี้ ลูกขอบพระคุณเสด็จแม่ จักรพรรดินีมองเขาลึกๆแล้วหันหลังเดินจากไปคิ้วบางๆของนางขมวดเข้าหากัน จัวหลงถูกบังคับให้ฟังเหตุการณ์นี้ข้างๆเขายังรู้สึกอายเมื่อพบเหตุผลแล้วก็จากไปไม่นานมีเพียงองค์รัชทายาทและชูเซียนหมิ่นเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ในห้ององค์รัชทายาทเขาลงบนเตียงอีกครั้งมองผ้าม่านเหนือหัวของเขารู้สึกมึนงงเล็กน้อย แต่ในใจของเขาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฉู่หลิวเยว่ยังคงปรากฏขึ้น เมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อย่างรอบคอบแม้ว่าการมั่นหมายของพวกเขากินเวลานานหลายปี แต่ทั้งสองก็ไม่ค่อยมีการติดต่อกันมากนัก ตอนนี้เขาอยากจะคิดเกี่ยวกับการแต่งงานซ้ำแล้วอีกเพื่อการตัดสินใจไม่ให้เหมือนการมั่นหมายเหมือนรอบที่แล้วองค์รัชทายาทรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เมื่อเขาคิดว่าชีวิตของเขาได้รับการช่วยชีวิตโดยฉู่หลิวเยว่องค์รัชทายาทรู้สึกมีความสุขขึ้นมาเล็กน้อยตราบใดที่นางยังไม่ได้ทำสัญญาการแต่งงานกับผู้ใดในเมืองหลวงนี้ก็ไม่มีใครสามารถแข่งขันกับเขาได้ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เขามองไปที่ชูเซียนหมิ่นที่อยู่ข้างๆแล้วรีบถาม ใช่แล้วหมิ่นหมิ่น เมื่อก่อนเจ้าไม่เคยสนิทกับหลิวเยว่เลยหรือ เจ้าควรรู้ความชอบของนางใช่หรือไม่นางชอบเครื่องประดับแบบไหน นางชอบทำอันใดทุกๆวันเจ้ารีบบอกข้ามา ชูเซียนหมิ่นเกือบจะหัวเราะอย่างเย็นชา หน้าขำสิ้นดี องค์รัชทายาทซึ่งเคยหลีกเลี่ยงฉู่หลิวเยว่ราวกับแมงป่องแต่ตอนนี้เขากำลังขอแต่งงานใหม่เขาเริ่มถามนางว่าฉู่หลิวเยว่ชอบสิ่งใดเขาไม่เคยคิดเกี่ยวกับนางแบบนี้มาก่อน เมื่อเขาถามคำถามเหล่านี้เขาไม่ได้คิดถึงใจนางเลยจริงๆชูเซียนหมิ่นระงับความหึงหวงและความโกรธในใจของนาง องค์รัชทายาทท่านควรดูแลร่างกายให้ดีเสียก่อน สิ่งเหล่านี้หม่อมฉันจะบอกท่านทีละอย่างแน่นอน องค์รัชทายาทรู้สึกโล่งใจหลังจากพูดไปสักพักเขาก็หลับสนิท ชูเซียนหมิ่นมองเขาอย่างเย็นชาหลังจากนั้นไม่นานนางก็แสดงรอยยิ้มเยาะเย้ย ฉู่หลิวเยว่กลับไปที่บ้านของนางทันที บนชั้นสองนางเกือบจะเดินไปที่หน้าต่างอย่างเป็นปกติวิสัยและมองไปที่ลานอีเฟิงใบไม้ร่วงหล่นมากมายที่สนามไม่มีใครอยู่บนเก้าอี้หวายซึ่งดูรกร้างไปเล็กน้อย ดูเหมือนว่าหลงซิวจะยังไม่กลับมา นางขมวดคิ้วเล็กน้อยซ่อนความเสียใจเล็กๆน้อยๆไว้ในใจเมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วหลงซิวเหลือเวลาเพียง3 วันเท่านั้น นางยังคงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยความรู้สึกเหมือนถูกผูกมัดด้วยบางสิ่งนั้นไม่ดีเลยจริงๆ ฉู่หลิวเยว่ยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งและวางแผนที่จะปิดหน้าต่างทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความมืด ฉู่หลิวเยว่ดูเหมือนจะตระหนักถึงเรื่องนี้นางจ้องไปที่มันดวงตาของนางเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย เสวียเสวีย พรึบ เสวียเสวียกระโดดเข้ามาโดยตรงจากหน้าต่างเข้าไปในอ้อมแขนของฉู่หลิวเยว่ ฉู่หลิวเยว่เดินเซไป 2-3 ก้าวและเกือบจะล้มลงกับพื้น เสวียเสวียเหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ ก่อนที่นางจะพูดจบ นางก็ได้กลิ่นเลือดที่ฉุนเฉียว สีหน้าของฉู่หลิวเยว่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน นางต้องช่วยเสวียเสวียที่อยู่ในอ้อมแขนของนางอย่างรวดเร็วใช้ประโยชน์จากแสงจันทร์ นางเห็นว่ามีบาดแผลลึกจนเห็นกระดูกในร่างกายของเสวียเสวีย เกิดอันใดขึ้นที่นี่ใครเป็นคนทำเจ้า หัวใจของฉู่หลิวเยว่เป็นไฟถามอย่างเร่งด่วนไม่น่าแปลกใจที่เสวียเสวียรีบเข้ามาพุ่งตัวเองลงบนร่างของนางทันทีมันไม่ใช่การแสดงท่าทางสนิทสนมแต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บรุนแรงมากจนมันควบคุมตัวเองไม่ได้ออร่าบนร่างของเสวียเสวียก็ร่วงโรยไปมากเช่นกัน ดูยุ่งเหยิงราวกับว่ามันเพิ่งเจอการต่อสู้ที่ดุเดือด เมื่อได้ยินเสียงของฉู่หลิวเยว่เสวียเสวียก็ส่งเสียงคร่ำครวญในลำคอของมันมองนางอย่างเศร้าโศกและประหม่าด้วยดวงตาสีฟ้าน้ำแข็งคู่หนึ่ง ฉู่หลิวเยว่ทันใดนั้นก็นึกถึงบางสิ่งขึ้นได้ แล้วเจ้านายของเจ้าล่ะเสวียเสวียกัดมุมเสื้อผ้าของนางแล้วดึงนางออกไปข้างนอก ฉู่หลิวเยว่หาย มีบางอย่างเกิดขึ้นกับหลงซิว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่234ใต้ทะเลสาบ เขาอยู่แห่งใดกันฉู่หลิวเยว่เอ่ยถามขึ้น เสวียเสวียคร่ำครวญและเอนตัวลงฉู่หลิวเยว่รู้ทันทีว่าเสวียเสวียจะไปกับนาง แต่อาการบาดเจ็บของเสวียเสวียส่ายหน้าแล้วมองขึ้นไปทีนาง ฉู่หลิวเยว่ก็เข้าใจได้ทันที จากนั้นก็หยิบยาสมุนไพรจากถุงเฉียนคุน นี่คือยาชุบวิญญาณมันสามารถหยุดเลือดไหลและรักษาบาดแผลได้เจ้าควรใช้ก่อน เมื่อพูดเสร็จฉู่หลิวเยว่ก็ทุบสมุนไพรอย่างรวดเร็วแล้วทาลงบนบาดแผลของเสวียเสวียนางรู้สึกโล่งใจหลังจากที่เห็นบาดแผลนั้นทุเลาลงจากนั้นจึงขึ้นไปนั่งบนหลังของเสวียเสวีย เขาหันไปมองด้วยด้านหลังก็พบว่าถวนจือเดินตามมาด้วย ไป ฉู่หลิวเยว่แตะที่ศีรษะเสวียเสวียเบาๆ เสวียเสวียก็กระโดดออกจากหน้าต่าง ในความมืดมิดยามราตรีร่างของแม่นางคนหนึ่งและสัตว์อีกสองตัวกำลังรีบวิ่งออกไปข้างนอกเมื่อผ่านเขตแดนของสำนักฉู่หลิวเยว่มีความรู้สึกกังวลเล็กน้อยแต่เสวียเสวียดูเหมือนจะไม่สนใจ เมื่อเข้าใกล้อาณาเขตแสงสีเงินก็กระจายออกมาจากร่างกายของเสวียเสวียอย่างกระทันหันปกคลุมไปถึงร่างของฉู่หลิวเยว่ที่นั่งอยู่บนหลังของมัน นางรู้สึกได้ทันทีว่าลมหายใจของนางถูกแยกออกและนางไม่สามารถออกจากมนต์สะกดนี้ได้ แต่ทว่าเพียงชั่วพริบตาฉู่หลิวเยว่ก็ออกจากสำนักไปมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเหลือบมองกลับไปยังสำนักเทียนลู่ที่จากมาเงาของสำนักเทียนลู่ก็ค่อยๆเล็กลงและหายไปในที่สุด ฉู่หลิวเยว่หันกลับมายังเบื้องหน้าอีกครั้งนางคิดว่าแม้ว่าเสวียเสวียจะได้รับบาดเจ็บแต่ความเร็วของมันก็ยังเร็วมาก แน่นอนว่ามันเป็นสัตว์สูระดับสูงถึงแม้จะบาดเจ็บแต่พลังต่อสู้ของมันก็ยังคงแข็งแกร่งมากอย่างใดก็ตามนางไม่รู้ว่าหลงซิวพบเจอเหตุการณ์อันใดถึงขนาดที่เสวียเสวียก็ได้รับบาดเจ็บ ในเมืองหลวงหรือทั่วทั้งแคว้นเย่าเฉินดูเหมือนว่าจะไม่มีสัตว์อสูรใดที่สามารถประลองกับเสวียเสวียได้สำหรับหลงซิว พลังของเขานั้นลึกลับยิ่งกว่าเดิมฉู่หลิวเยว่ไม่รู้ว่าหลงซิวได้พบเจอใคร ในเวลานี้ฉู่หลิวเยว่ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นถ้าหลงซิวไม่สามารถแก้ปัญหาได้พลังในปัจจุบันของนางคงไม่ช่วยอันใดเขาได้เช่นกัน ทั้งหมดที่นางต้องการคือความเร็วที่ต้องการจะพบเขาให้เร็วขึ้น นางไม่อาจคาดคิดได้ว่าเกิดอันใดขึ้นกับหลงซิวทำให้นางกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก ในไม่ช้าฉู่หลิวเยว่ก็พบว่าเสวียเสวียพานางออกจากประตูเมืองหลวงท่าทีของนางเริ่มจริงจังมากขึ้น ก่อนหน้านี้หลงซิวเอ่ยบอกนางเพียงแค่ว่าเขาจะไม่อยู่สักพักหนึ่งและนางไม่ได้ถามอย่างละเอียดว่าเขากำลังจะที่แห่งใด เมื่อมองดูตอนนี้ข้างนอกเมืองหลวงเสวียเสวียกำลังไปทางภูเขานอกเมืองหลวง ฉู่หลิวเยว่ค่อยๆใช้ประโยชน์จากแสงจันทร์มองไปยังทางที่เสวียเสวียกำลังพามา นางเริ่มรู้สึกว่าสถานที่ตรงหน้าค่อนข้างคุ้นเคย ป่าแห่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ฉู่หลิวเยว่กลับมาเกิดใหม่ นั่นคือป่าภูเขาที่เจ้าของร่างเดิมถูกนำตัวออกจากเมืองเพื่อลอบสังหารหลังจากข้ามป่าทึบในเสวียเสวียก็บินลงด้านล่าง มันบินไปสักพักก็ร่อนลงบนพื้นดินหลังนั้นมันก็หยุดนิ่งฉู่หลิวเยว่ว่องไปโดยรอบอย่าง ละเอียดภาพตรงหน้านางที่ปรากฏคือทะเลสาบมีแสงจันทร์กระทบเป็นประกายระยิบระยับ ในเวลานี้แสงจันทร์กำลังพอดีและมีชั้นของควันสีขาวบางเบาปกคลุมทะเลสาบทำให้ดูสงบ ที่นี่คือสถานที่ที่นางพบหลงซิวเป็นครั้งแรก เสวียเสวียเหตุใดเจ้าถึงพาข้ามาที่นี่ฉู่หลิวเยว่ลงจากหลังของเสวียเสวีย นางมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วแต่นางไม่เห็นร่างของหลงซิว แล้วเจ้านายของเจ้าล่ะ เสวียเสวียคร่ำครวญพลางเดินไปที่ทะเลสาบแล้วหยุดที่ริมทะเลสาบเมื่อมองไปที่ทะเลสาบมันก็ดูกังวลเล็กน้อย ฉู่หลิวเยว่จ้องมองอย่างว่างเปล่าครู่หนึ่งจากนั้นก็ต้องตกตะลึง เจ้าหมายถึงหลงซิวอยู่ในทะเลสาบนี้เช่นนั้นหรือเสวียเสวียพยักหน้าแล้วอุ้งเท้าของมันกระทบพื้นอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง ฉู่หลิวเยว่ขมวดคิ้วเล็กน้อยหลงซิวต้องอยู่ที่นี่แน่ แต่ตอนนี้เสวียเสวียบอกว่าหลงซิวอยู่ใต้ทะเลสาบนี้ที่ดูสงบแต่กลับมีพลังมหาศาลและแข็งแกร่งมองจากด้านบนถึงรู้ว่าแตกต่างจากทะเลสาบทั่วไป ฉู่หลิวเยว่เดินไปใกล้ทะเลสาบด้วยความลังเล เขาอยู่ด้านล่างนี้ทันใดนั้นนางก็หรี่ตาลงเมื่อหมอกสีขาวค่อยๆจางหายไป ดูเหมือนว่าจะมีริ้วสีเงินอยู่ใต้ผิวน้ำใส หัวใจของนางเต้นผิดจังหวะ นางมองไปข้างหน้าทันทีใต้ทะเลสาบไกลๆก็มีแบบเดียวกัน ถ้าไม่เข้าไปใกล้ๆก็จะไม่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้ฉู่หลิวเยว่จ้องมองไปที่ทะเลสาบแล้วค่อยๆเบิกตากว้างพื้นผิวของลำแสงที่พันกันดูคล้ายกันมาก ค่ายกลเคลื่อนย้าย ฉู่หลิวเยว่ทานออกมาด้วยความตกใจนางไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอค่ายกลเคลื่อนย้ายอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ยิ่งไปกว่านั้นถ้านางจะไม่ผิดระดับของค่ายกลเคลื่อนย้ายระสูงเมื่อมองไปที่ลำแสงที่ทับซ้อนกันด้านล่างฉู่หลิวเยว่รู้สึกได้ถึงความยากที่จะแก้ค่ายกลเคลื่อนย้ายอันนี้ ฉู่หลิวเยว่ไม่นึกเลยว่าหลงซิวอยู่ที่นี่จริงๆแล้วเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในค่ายกลเคลื่อนย้าย นางประเมินหลงซิวต่ำเกินไป ค่ายกลเคลื่อนย้ายต้องการปรมาจารย์ลึกลับระดับ5อย่างน้อย3คนเพื่อสร้างมันแต่ปรมาจารย์ลึกลับระดับ5ของแคว้นเย่าเฉินมีเพียงพอ หลงซิวในที่สุดเจ้า ขณะที่ความคิดนับไม่ถ้วนผุดขึ้นในใจของนางเสวียเสวียก็ก้าวไปข้างหน้าและคุกเข่าลงตรงหน้าฉู่หลิวเยว่ เหลือบมองตระหนักถึงบางสิ่งในใจของนาง เจ้าจะให้ข้าลงไปเพื่อหาหลงซิวใช่หรือไม่ เสวียเสวียพยักหน้าอีกครั้งดูมันกระสับกระส่ายมากขึ้นฉู่หลิวเยว่ตั้งใจแน่วแน่นางกอดถวนจือในอ้อมแขนแล้วกระโดดลงไป เมื่อฉู่หลิวเยว่กระโดดลงไปในทะเลสาบ นางเห็นว่าหมอกสีขาวด้านบนนั้นสลายไปอย่างรวดเร็วในอากาศค่ายกลเคลื่อนย้ายด้านล่างก็ส่องแสงเจิดจ้าและห่อหุ้มนางไว้อย่างรวดเร็ว น้ำในทะเลสาบแยกออกจากกันราวกับแผ่นดินแยก ขณะนั้นเองที่ฉู่หลิวเยว่ตระหนักได้ว่าแสงบนค่ายกลเคลื่อนย้ายทำให้เกิดอาณาเขตรอบตัวนางแล้วปกป้องนางได้อย่างสมบูรณ์ น้ำในทะเลสาบโดยรอบก็ยังหลีกให้นางเช่นกันฉู่หลิวเยว่มองอย่างแปลกใจที่เกิดแสงสีเงินรอบๆตัวนางค่ายกลเคลื่อนย้ายนี้จะปกป้องนางได้อย่างใดกัน นางไม่เคยเห็นค่ายกลเคลื่อนย้ายมาก่อนแต่ขณะนี้มันกลับสร้างขึ้นมามากมายด้วยตัวนางเอง ดังนั้นนางจึงมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากขึ้น โดยปกติค่ายกลเคลื่อนย้ายมีบทบาทใหญ่สุดคือเชื่อมสองช่องว่างให้คนจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้โดยง่ายภายในค่ายกลเคลื่อนย้าย เนื่องจากเชื่อมต่อกับความว่างเปล่าจะมีพลังงานรุนแรงวิ่งไปรอบ ในบางครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายสร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายหนีจากสิ่งที่เผชิญหนีออกจากตรงนั้นโดยทันทีเคลื่อนย้ายไปที่ที่ใดก็ได้ ความสงสัยนี้แวบเข้ามาในหัวนางวินาทีถัดมานางก็รู้สึกว่าร่างกายของนางถูกดึงลงมาอย่างแรงทุกสิ่งรอบตัวตกอยู่ในความมืดมิดในพริบตา ตอนที่235พรมแดนม่านฟ้า นางกอดถวนจือไว้ในอ้อมแขนแน่นแล้วสังเกตเห็นว่าเสวียเสวียอยู่ที่ขาของนาง ดังนั้นนางจึงรู้สึกโล่งใจเมื่อได้รู้ว่านางได้เข้ามาในเขตของพรมแดนม่านฟ้าแล้ว ถูกห้อมล้อมด้วยสายลมที่เกิดจากกระแสน้ำแปรปรวน ฉู่หลิวเยว่อย่างสงสัยไม่ได้ว่าหากปราศจากการป้องกันของค่ายกลชั้นนี้นางจะเป็นอย่างใด หากเมื่อไปเข้ามาถึงเขตของพรมแดนม่านฟ้านางคงจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยกระแสน้ำเชี่ยวที่รุนแรงนี้แน่ๆรอบๆตัวก็มืดสนิทมองไม่เห็นสิ่งใดเลยหัวใจของฉู่หลิวเยว่ก็ค่อยๆเต้นถี่รัวทุกอย่างแสดงให้เห็นว่ามีหลงซิวมีความลับมากเกินไป เมื่อใดก็ตามที่ฉู่หลิวเยว่คิดว่านางรู้เพียงพอ นางก็จะพบว่าสิ่งที่นางเห็นเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆของหลงซิวเพียงที่ต้องการให้เห็นเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดค่ายกลเคลื่อนย้ายนี้ไม่ใช่สิ่งที่จักรพรรดิแห่งแคว้นซิงหลัวจะทำได้อย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าใดในที่สุดฉู่หลิวเยว่ก็ได้เผชิญกับแสงส่องเจิดจ้าด้านหน้าของนาง มาถึงแล้ว แรงกดดันอันทรงพลังมาจากทั่วทุกมุมดวงตาของฉู่หลิวเยว่ถูกปกคลุมด้วยแสงสีขาวทันที นางยกมือขึ้นเพื่อปิดตาของนางเมื่อแสงค่อยๆหรี่ลงนางจึงค่อยๆเปิดมือออกแล้วมองไปรอบๆสิ่งที่นางเห็นตรงหน้าทำให้นางตกใจมาก ที่นี่มันคือ ทะเล ในเวลานี้เป็นเวลากลางคืนเหนือท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดมีเพียงดวงจันทร์ที่สว่างไสวส่องแสงอยู่แสงสว่างที่สาดส่องไปทั่วและท้องทะเลสีน้ำเงินเข้มเป็นประกายระยิบระยับ น้ำทะเลยังคงเข้ามากระทบกับแนวปะการังและวงเวียนไปมา นางยืนอยู่บนฝั่งในเวลานี้เมื่อหันหลังและมองย้อนกลับไปก็พบว่ามันคือทะเลทรายที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่หากมองทอดออกไปยังเบื้องหน้าที่นี่คือทะเลลึกลับ ในระยะทางที่ทะเลและท้องฟ้ามาบรรจบกัน ดูเหมือนจะมีม่านขนาดใหญ่ที่ห้อยลงมาจากท้องฟ้ามาบรรจบกับทะเล ม่านดูมืดมากจนบางครั้งนางมองเห็นเพียงลำแสงสีทองกระพริบจากด้านบนแล้วผ่านไปในชั่วพริบตา ฉู่หลิวเยว่มองดูเหตุการณ์นี้ด้วยความประหลาดใจและพูดไม่ออกเป็นเวลานาน ม่านนี้ บนแผ่นดินใหญ่มีปรมาจารย์ลึกลับอยู่หลายแคว้นแต่ในบรรดาแคว้นเหล่านี้ก็มีการจัดลำดับเช่นกัน ราชวงศ์เทียนลิ่งถือเป็นอาณาจักรที่เหนือกว่าในขณะที่แคว้นซิงหลัวเป็นเพียงแคว้นรอง อาณาเขตราชวงศ์เทียนลิ่งถูกล้อมรอบด้วยม่านนี้มันก็คือพรมแดนม่านฟ้าใครก็ตามที่ต้องการเข้าสู่ราชวงศ์เทียนลิ่งต้องผ่านพรมแดนม่านฟ้าของพวกเขา อันที่จริงพรมแดนม่านฟ้านี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การมีอยู่ของพรมแดนม่านฟ้าแบ่งปรมาจารย์ลึกลับบนแผ่นดินใหญ่ออกเป็นสองระดับ จักรพรรดิภายในพรมแดนม่านฟ้าราชวงศ์เทียนลิ่งมีแหล่งที่มาของสวรรค์และโลกที่แข็งแกร่งสภาพแวดล้อมการฝึกฝนที่ดีกว่าด้านนอกพรมแดนม่านฟ้า สำหรับพวกเขาพรมแดนม่านฟ้านี้เกราะป้องกันโดยธรรมชาติและยังแสดงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าประทานให้อีกด้วย ในโลกนี้มีคนจำนวนมากที่ต้องการเข้าไป อย่างใดก็ตามพรมแดนม่านฟ้านั้นทรงพลังอย่างยิ่งและเมื่อผู้ฝึกตนแข็งแกร่งเพียงพอเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปได้ เมื่อครั้งที่นางฝึกอยู่ในอำนาจ นางมักจะได้ยินว่านอกอาณาเขตของราชวงศ์เทียนลิ่งมีผู้ฝึกหัดจำนวนนับไม่ถ้วนพยายามที่จะผ่านพรมแดนม่านฟ้านี้ในทุกปีแต่สุดท้ายน้อยคนนักที่จะสามารถผ่านเข้าไปได้สำเร็จ ฉู่หลิวเยว่ไม่เคยคิดเลยว่านางจะเข้ามาในค่ายกลเคลื่อนย้ายและยังพานางผ่านเข้ามาในพรมแดนม่านฟ้าได้ในทันทีทว่าต่อมาดวงตาของนางก็ถูกดึงดูดไปยังเหตุการณ์เหนือท้องฟ้า ร่างสูงสีขาวยืนอยู่ในอากาศแม้ว่าเขาจะหันหลังให้นางแต่นางกลับจำเขาได้แม้เห็นเพียงแค่ด้านหลังนั่นคือหลงซิว ขณะที่นางกำลังจะเอ่ยเรียก นางกลับได้ยินเสียงทุ้มเย็นและขี้เล่นเอ่ยออกมาจากกลางอากาศ องค์ชายไม่ได้พบท่านมาสักพักแล้วพลังของท่านลดลงไปมากหรือไม่ ฉู่หลิวเยว่ว่องไปในทิศทางของเสียงจากนั้นนางก็เห็นหลงซิวซึ่งยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเสียงนั้นที่เอ่ยขึ้นนั่นมาจากอีกทางเขาสวมเพียงเสื้อคลุมสีดำที่มีหมวกคลุมศีรษะ และความมืดทำให้ไม่สามารถมองเห็นเขาในยามค่ำคืนได้ดังนั้นฉู่หลิวเยว่จึงไม่เห็นใบหน้าของเจ้าของเสียง หลงซิวหัวเราะเบาๆดูเหมือนว่าวันที่ในห้องโถงที่ไม่มีใครจะเข้ามาเหยียบได้อย่างง่ายดายมากเมื่อเร็วๆนี้จะนำพาเจ้ามาหาข้าหือแบบนี้เหมือนกับว่าเจ้ามาหาที่ตายโดยตั้งใจ ตัวตนของหลงซิวมาจากไหนกัน นอกจากนี้นางยังรู้สึกว่าหลงซิวที่ปรากฏตัวต่อหน้านางดูเหมือนจะแตกต่างจากคนที่นางรู้จักมาก่อนนางไม่เคยได้ยินหลงซิวพูดด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ เสียงที่เย็นเยือกน่ากลัวและดูหมิ่น เหมือนการบีบบังคับอย่างเด็ดขาดของผู้เหนือกว่า โอ้ข้าลืมไปว่าที่นี่อยู่ในพรมแดนม่านฟ้าเขตแดนของท่านถูกระงับพลังของท่านจะลดลงอย่างมากแน่นอน มิฉะนั้นข้าคงใช้10กระบวนท่าไม่ได้ เสียงของชายชุดดำนั้นแหลมคมและเย็นชาราวกับว่ามีของมีคมขูดบนกระจกซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกไม่ดี ฉู่หลิวเยว่ที่ฟังสองประโยคเมื่อครู่นี้ก็รู้สึกว่าพลังดั้งเดิมในร่างกายของนางเริ่มแปรปรวนสิ่งนี้เกิดจากพลังของอีกฝ่ายที่แรงเกินไป ฉู่หลิวเยว่ขมวดคิ้วพลังของชายชุดดำผู้นี้อย่างน้อยก็ผู้ฝึกยุทธระดับ6แต่คำพูดของเขากลับทำให้ฉู่หลิวเยว่ตกใจยิ่งกว่าเดิม เขตแดนของหลงซิวถูกระงับงั้นหรือไม่ได้หมายความว่าพลังของหลงซิวอย่างน้อยก็เป็นผู้ฝึกยุทธระดับ7หรอกหรือ หากคนภายนอกต้องการเข้าสู่พรมแดนม่านฟ้าพลังของพวกเขาก็ต้องอย่างน้อยเป็นผู้ฝึกยุทธระดับ6อย่างใดก็ตามส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นจุดสูงสุดของระดับ6เพราะนอกพรมแดนม่านฟ้าผู้ฝึกสามารถฝึกฝนได้เพียงเขตแดนนี้เท่านั้นหากต้องการก้าวข้ามเป็นผู้ฝึกยุทธระดับ7ต้องเข้าสู่พรมแดนม่านฟ้า และผู้ฝึกยุทธที่อยู่เหนือระดับ7เมื่อพวกเขาออกจากพรมแดนม่านฟ้าเขตแดนของพวกเขาจะถูกปรับให้ต่ำกว่าผู้ฝึกยุทธระดับ7ฉู่หลิวเยว่แอบคาดเดาพลังที่แท้จริงของหลงซิวแต่นางไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว เขาดูเหมือนจะอายุไม่ถึง20ปีในปีนี้ใช่หรือไม่ความสามารถแบบนี้เทียบกับชาติที่แล้วก็ไม่เลว ไม่ต้องกังวลแม้ว่าเจ้าจะอยู่นอกพรมแดนม่านฟ้าหรือไม่ ห้องโถงนี้ก็ส่งเจ้าสู่สุคติได้ หลงซิวยิ้มราวกับว่าเขาไม่สนใจอีกฝ่ายเลย แต่ฉู่หลิวเยว่มองเห็นว่ามุมเสื้อผ้าของหลงซิวดูเหมือนจะเปื้อนเลือด ฮ่าฮ่าองค์ชาย ตอนนี้ท่านได้รับบาดเจ็บไม่มีพลังต่อสู้ ข้าอยากจะรู้นักว่าท่านวางแผนจะฆ่าข้าอย่างใด องค์ชายผู้สูงส่งจะตกต่ำลงสู่จุดนั้นเลยหรือหากข่าวนี้ถูกส่งกลับไปข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีหน้ากล้าที่จะกลับไปนั่งในตำแหน่งองค์ชายต่อไปแน่เสียงใดก็ตามสิ่งเหล่านี้เจ้าไม่ต้องกังวลหลังจากทั้งหมดวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ เสียงเอ่ยจบประโยคจู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นในมือนั้นมีเคียวที่นองเลือด เคียวตัดเลือด พลังสวรรค์และโลกที่อยู่รอบๆรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว เคียวสีเลือดของเขากำลังฟาดพุ่งเข้าหาหลงซิวในทันที หลงซิวสะบัดแขนเสื้อของเขาแผ่นสีเงินก็บินออกไปอย่างรวดเร็ว บูม สองพลังอันทรงพลังปะทะกันอย่างดุเดือด ทะเลกำลังปั่นป่วนอย่างรุนแรงไม่นานแผ่นสีเงินก็แตกกระทันหัน เพลง ตอนที่236รีบวิ่ง ลำแสงนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายหลงซิวรีบผละถอยออก แต่เคียวสีเลือดก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ฉู่หลิวเยว่ยืนอยู่หลังก้อนหินนางถูกพายุลมพัดปลิวจนแทบยืนไม่ไหว หลงซิวได้รับบาดเจ็บมาก่อนการโจมตีครั้งนี้ทำให้เขาเสียเปรียบมากขึ้นไปอีก องค์ชายหยุดตรงนั้นเสียเถิดเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ชายชุดดำกล่าวน้ำเสียงที่เย็นชาขึ้น เคียวสีเลือดก็เปลี่ยนเป็นเศษซากหลายชิ้นพุ่งใส่หน้าไปยังหลงซิวอีกครั้งในชั่วพริบตาหลงซิวก็ถูกล้อมรอบขณะเดียวกันหลงซิวก็ยกข้อมือขึ้นน้ำทะเลปั่นป่วนก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าม่านน้ำขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นต่อหน้าเขา หึเคียวสีเลือดพุ่งเข้าไปในม่านน้ำแต่ดูเหมือนว่าจะติดอยู่ในหล่มความเร็วของมันลดลง ทะเลของพรมแดนม่านฟ้าเหตุใดเจ้าสามารถควบคุมมันได้ หลงซิวยิ้มบางๆแม้ข้าจะควบคุมมันได้ไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่จะจัดการกับเจ้าหลังจากพูดแบบนั้นเขาก็ดีดนิ้ว ทันใดนั้นเปลวไฟสีเงินก็ปรากฏขึ้นบนปลายนิ้วของเขาด้วยเสียงอันเยือกเย็นนี้เปลวเพลิงสีเงินก็โบกสะบัดไปบนม่านน้ำ บูม ราวกับประกายไฟที่ตกลงมาในกระทะน้ำมันไฟที่โหมกระหน่ำลุกขึ้นในทันทีเหนือม่านน้ำเปลวไฟสีเงินที่เจิดจ้าและรุนแรงลุกโชนในทันที ชายชุดดำรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงผละถอยอย่างใดก็ตามในเวลานี้ม่านน้ำถูกปิดอีกครั้งข้างหลังเขาเปลวสีเงินลุกลามขึ้นแผดเผาไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดชายชุดดำเริ่มตื่นตระหนกเขาคิดว่าเขตแดนของหลงซิวถูกระงับแต่กลับคาดการผิด ดังนั้นหลงซิวต้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เขานึกไม่เลยว่าหลงซิวจะมีสามารถถึงเพียงนี้ ความแข็งแกร่งขององค์ชายไม่ควรมองข้ามน่าเสียดายคราวนี้ข้าก็เตรียมตัวที่จะสู้กับองค์ชาย ทันทีที่เอ่ยจบพลังของรอบข้างก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วมีแสงปรากฏบนตัวของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ในไม่ช้าฉู่หลิวเยว่สังเกตว่าดูเหมือนว่าจะมีคลื่นในท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกลจากโลก ชายชุดดำผู้นั้นเพิ่มพลังของเขาจนจุดสูงสุดของลำดับที่6เมื่อรู้สึกถึงลมปราณของผู้ฝึกยุทธที่เกือบถึงระดับ7ปรากฏโดยรอบพรมแดนม่านฟ้าแปรปรวน นอกพรมแดนม่านฟ้าระดับสูงสุดสามารถไปถึงจุดสูงสุดระดับ6ได้ องค์ชายมีพลังเกินกว่าจะถูกกดขี่จากเขตแดนนี้ เจ้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้อย่างใด ชายชุดดำหัวเราะอย่างประหลาดทันใดนั้นโซ่สีขาวก็หลุดออกจากเสื้อคลุมของเขา โซ่ดูเหมือนทำจากกระดูกสีขาวที่แกะสลักและร้อยเข้าด้วยกันโปร่งใสและเย็นเยือกหากมองใกล้ๆจะเห็นคราบเลือดที่แห้งอยู่เต็มไปหมดมันช่างน่ากลัว โซ่พุ่งตรงไปเจาะม่านน้ำอย่างรวดเร็ว แต่กลับถูกสกัดกั้นอีกครั้งเมื่อเปลวไฟสีเงินเข้ามาใกล้คราบเลือดสีแดงเข้มบนกระดูกก็ดิ้นพล่าน เปลวไฟสีเงินเคลือบลงบนโซ่ หากฟังให้ดีจะได้ยินเพียงเสียงแตกเป็นชุดราวกับผีกำลังร้องไห้ เหนือม่านน้ำเป็นรูถูกกลืนไปทีละน้อย หืย เปลวไฟชั้นสุดท้ายถูกทำลายและโซ่ก็พุ่งเข้าหาหลงซิวอย่างรวดเร็ว หลงซิวลืมตาขึ้นทันทีลึกเข้าไปในตาของเขาตอนนี้มันเป็นไปด้วยโทสะ ทันใดนั้นเขาก็ยกมือขึ้นและจับโซ่ไว้แน่นชายชุดดำมองขึ้นไปบนฟ้าหัวเราะในทันใด ฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่านี่ยังคงอยู่พรมแดนม่านฟ้างั้นหรืออย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าร่างทองคำของนอกพรมแดนม่านฟ้ามันไม่สามารถถูกเรียกได้หือวันนี้จะต้องตาย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก โซ่พรายระเบิด ปังปังปัง กระดูกบนโซ่ก็แตกออกทีละชิ้นหลงซิวสะบัดข้อมือของเขาแล้วโซ่ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพลังอันทรงพลังแผ่ขยายไปยังชายชุดดำอย่างรวดเร็วที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสองคน ทั้งสองคนถูกพลังโจมตีและลอยออกไปพร้อมกันคนละทิศทางเสวียเสวียเปล่งเสียงคำรามต่ำและบินออกไปอย่างรวดเร็ว มันต้องการไปรับหลงซิวแต่พลังที่เกี่ยวข้องนั้นรุนแรงเกินไปเขาได้รับบาดเจ็บด้วย ดังนั้นมันจึงล้มลงพร้อมกับหลงซิว กรงเล็บของเสวียเสวียแต่ลงบนก้นทะเลแล้วกระแทกไปกับแนวปะการังจนในที่สุดมันก็หยุด แม้ว่าหลงซิวจะมีเสวียเสวียต้านแรงปะทะแต่เขาก็ยังกระแทกแนวปะการัง ส่วนชายชุดดำแม้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบด้วยแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บเท่ากับหลงซิวทำให้รูปร่างของเขาเสถียรขึ้นอย่างรวดเร็ว ครานี้ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของจะเป็นของใครสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ชัดแล้ว มือของหลงซิววางอยู่บนแนวปะการังที่ขรุขระกำลังจะหันหลังกลับเมื่อจู่ๆเขาก็นึกอันใดบางอย่างขึ้นได้และเงยหน้าขึ้นมอง หลังจากที่เห็นแนวปะการังในเงามืดก็มีดวงตาคู่หนึ่งที่ชัดเจน ใบหน้านั้นเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยเกินไป เย่เอ๋อ นางมาได้อย่างใด ก่อนที่หลงซิวจะมีเวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องนางเขารู้สึกว่ามีลมเย็นพัดมาจากข้างหลังเขา เขาเอ่ยกระซิบอย่างรวดเร็วและหนักแน่น หลบ อย่างใดก็ตามฉู่หลิวเยว่ไม่ได้หลบแต่กลับมีไฟลุกโชนในดวงตา เมื่อนางมองไปที่หลงซิวในตอนนี้นางก็เห็นคราบเลือดบนเขาและร่างกายของหลงซิวได้อย่างชัดเจน นับตั้งแต่ที่พวกเขาพบกันหลงซิวที่นางเห็นนั้นแข็งแกร่ง และสงบอยู่เสมอแม้ว่าจะต่อสู้กับนาคาปีกทมินกลืนเวหา เสื้อผ้าของเขาเรียบร้อยเหมือนใหม่เสมอเขาไม่เคยดูอึดอัดใจขนาดนี้มาก่อนด้วยเหตุผลบางอย่างโทสะที่ไม่รู้มีมากจากไหนก็ผุดขึ้นในใจนางทันที ใบดาบคมสีเลือดพุ่งขึ้นไปในอากาศมันก็กำลังจะพุ่งตรงมาหาหลงซิว ฉู่หลิวเยว่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันนางกระโดดออกมาจากด้านหลังแนวปะการังนางพุ่งตรงไปดึงหลงซิวหลบมาทันที ขณะเดียวกันเคียวสีเลือดมาถึงแล้วมันใกล้แค่เอื้อมฉู่หลิวเยว่สบตากับหลงซิวก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวและความกดดันนางจับมือของหลงซิวไว้แน่น เย่เอ๋อ หลงซิวเดาได้ทันทีว่าฉู่หลิวเยว่กำลังจะทำอันใดหัวใจของเขาก็ถูกอันใดบางอย่างบีบรัดพลังของนางในตอนนี้จะต้านทานการโจมตีนี้ได้อย่างใดไม่มีทาง อู้หู ทันใดนั้นถวนจือก็บินตรงไปที่เคียวเลือดร่างเล็กๆของมันถูกพลิกกลับในพริบตา ความแข็งแกร่งของผู้ฝึกยุทธสูงสุดระดับ6นั้นช่างน่ากลัวเสียจริงไม่ใช่สิ่งที่จะรับมือได้ง่าย ในอีกด้านหนึ่งเสวียเสวียพยายามดิ้นรนที่จะยืนขึ้นแต่ด้วยบาดแผลอีกหลายจุดบนร่างกายของมันจึงไม่สามารถลุกขึ้นได้เลย ฉู่หลิวเยว่ก็ผลักหลงซิวออกไป หัวใจของหลงซิวนั้นว่างเปล่า ในวินาทีต่อมาหลงซิวก็ดึงฉู่หลิวเยว่เข้าไปในอ้อมแขนของเขาแน่น ฉู่หลิวเยว่กระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาทันทีทำให้ปลายจมูกของนางก็เจ็บ แต่ในเวลานี้ฉู่หลิวเยว่ไม่สนใจเรื่องนี้และประโยคแรกที่โพล่งออกมาคือ อันตรายรีบวิ่ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ